วูดดี้เปิดใจ ได้คุยกับท่านอ้นเป็นการส่วนตัว พร้อมเผยสเปคท่านอ้น อยากแต่งงานกับผู้หญิงไทย ทำเอาวูดดี้ถึงกับอึ้ง เมื่ออยู่ๆหนุ่มเมืองจันทร์ ที่กำลังสัมภาษณ์อยู่ในรายการวูดดี้ เอฟ เอ็ม ได้ถามกลับวูดดี้ไปว่า ไปเจอท่านอ้น ท่านชายวัชเลศร วิวัชรวงศ์มาหรือ งานนี้วูดดี้ยอมรับกับหนุ่มเมืองจันทร์ พร้อมกับเล่าว่า ใช่ พี่รู้ได้ยังไง พอดีผมมีโอกาสได้ไปกินที่ร้าน โรยัลโอซา บังเอิญเจอท่านกินข้าวกับเพื่อน แล้วเพื่อนของท่านก็เป็นเพื่อนของผม เพื่อนก็เลยแนะนำให้รู้จัก ท่านก็เหมือนว่ารู้จักเรา ก็เลยได้นั่งคุยกัน ด้วยความที่เราเป็นคนที่อยากรู้ อยากเข้าใจในหลายๆเรื่อง ก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่ง ก็เหมือนกลายเป็นสัมภาษณ์ เพราะผมอยากรู้ไง อันดับแรกในหัวก็คือ กลับมาเมืองไทยทำไม ความตั้งใจคืออะไร แต่เราไม่ได้ถามไปแบบนั้น ผมรู้สึกว่าบางอย่างมันเซนซิทีฟ แล้วเราก็ไม่ได้แบบคล้ายๆรู้จักกัน ก็เพิ่งเจอกัน มันเหมือนการถามสารทุกข์สุขดิบ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า นี่ไม่ได้มาเมืองไทยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว คิดถึงเมืองไทยมาก ก็พูดเหมือนออกสื่อทั่วไป สัมผัสได้ถึงความที่ท่านคิดถึงเมืองไทย เพราะเราคุยกันเรื่องเบเบมาก ผมอยากลองไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ผมอยากกินผัดไทย ผมอยากรู้ว่าเจ๊ไฝอร่อยไหม ผมแฮปปี้มาก ไปไหนก็ตาม ผมเห็นถึงพลังความน่ารักของคนไทย ผมไม่รู้ว่าผมกลับมาแล้ว เขาจะให้การต้อนรับไหม ผมรู้สึกแฮปปี้มากในการกลับมาครั้งนี้ แล้วผมก็ได้มีโอกาสถาม เพราะผมอยากรู้ว่า ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นเป็นยังไงบ้าง ด้วยความที่ผมไม่เคยอ่านประวัติเขาเลย รู้แค่ว่าเขาอยู่ที่นิวยอร์ก เป็นทนายความว่าความคดีค่อนข้างใหญ่พอสมควร ด้วยความที่ผมเป็นคนนิวยอร์กเหมือนกัน ก็เหมือน New Yorker สองคนมาเจอกัน แล้วแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเป็นคนนิวยอร์ก แล้วการที่อยู่ที่นิวยอร์ก มันต้องช่วยตัวเอง มันต้องสู้ มันไม่ใช่เมืองที่อยู่ง่าย ผมเป็นคนที่อยากรู้ไปหมด ก็ถามแล้ว มีแฟนไหม ท่านก็บอกว่า no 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 สเปคก็คือ ขอให้เป็นคนน่ารัก แต่สุดท้าย เขาบอกว่าอยากแต่งงานกับผู้หญิงไทย ชอบคนที่มีทัศนคติดี แล้วก็พูดต่ออีกว่า ยังหาไม่เจอ วูดดี้ก็ถามต่อแล้วจะยังไง จะอยู่นานไหม เขาบอกว่า จริงๆการกลับมาไทยในครั้งนี้ ก็อยากจะกลับมาเที่ยว อยากกลับมาเที่ยวเลย อยากกลับมาเที่ยวเมืองไทยมาก เพราะรู้สึกว่าคิดถึงแล้ว รอมาหลายปีมาก เราคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมาก เราคุยกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลก ว่าสมัยนี้ โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก แล้วก็ต้องทันโลก เรามีความคิดที่ก้าวหน้า มีความชัดเจน เพราะทุกวันนี้เราใช้ชีวิตไป โดยเราไม่ชัดเจนว่า เราจะทำอะไร มันจะสเปะสปะ บทสนทนามันค่อนข้างที่จะลึกซึ้งพอสมควร เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเสียมากกว่า ขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นเข็มกลัดที่ท่านอ้นติดเสื้อตอนกลับไทย จากกรณีที่มีการพูดถึงเข็มกลัดที่ติดหน้าอก และมีการโยงไปถึงบุคคลต่างๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นวัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ขอความกรุณาอย่าเอาผมมาเชื่อมโยงกับนักการเมือง หรือพรรคการเมือง ไม่มีความปรารถนาที่จะยุ่งเรื่องการเมืองเลย เข็มก็เห็นประชาชนติดกันเยอะแยะ โดยก่อนหน้านี้นะครับ โลกออนไลน์ได้มีกระแสเกี่ยวกับเข็มกลัดแบบเดียวกับที่ท่านอ้นติดเสื้อสูทในช่วงที่มาเมืองไทย ว่าเป็นเข็มกลัด วี วี ไอ พี และยังมีบางเพจนำภาพของท่านอ้น มาโยงกับนักการเมืองที่ติดเข็มกลัดแบบเดียวกันด้วย ก่อนที่ท่านอ้นจะออกมาโพสต์ข้อความในครั้งนี้